ช็อตนี้แซวกันสนันไอจีเลยแซมยุรนันลงภาพบ้านพักตากอากาศริมแม่น้ำแควแต่แฟนๆทำไมไม่โฟกัสบรรยากาศเลยแซวกันสนันไอจีพระเอกสุดหล่อความหล่อเป็นอมตะสุดๆยกให้คนนี้เบอร์หนึ่งของวงการแซมยุรนานพรมรมนตรีที่ปัจจุบันอายุเลขหกตนๆนลูกๆโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วแต่ความแลกลความดูดีไม่มีตกเลยจริงๆแถมด้านความรักกับภรรยามุกมาริษายังหวานชื่นสุดๆเหมือนเพิ่งจีบกันใหม่ๆเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้หากใครติดตามอินสตาแกรมของแซมยุรนันจะเห็นภาพของบ้านพักตากอากาศริมแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีที่เจ้าตัวอัปเดตให้ได้เห็นเรื่อยๆพร้อมกับบอกว่าซื้อที่ดินไว้นานแล้วและบ้านหลังนี้ลูกสาวเป็นคนพัฒนาที่ดินและออกแบบตก,ตกแต่งทั้งหมดกระทั่งล่าสุดบ้านพักสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วมีสระว่ายน้ำอยู่ติดริมแม่น้ำเรียกว่าบรรยากาศดีสุดๆเหมือนอยู่โรงแรมระดับ5้าดาวจริงๆกับภาพล่าสุดแซมยุรนันได้นอนแช่น้ำ ในสถานกลางธรรมชาติที่โอบล้อมไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์เรียกว่าวิวหลักร้อยล้านเลยทีเดียวแต่ช็อตนี้ของแซมยุรน,นันแฟนๆไม่ได้โฟกัสบรรยากาศเลยด้วยภาพที่เจ้าตัวนอนแช่ในสระอ,อุ่นแปบแป๊บฟิตแอนเฟิร์มแห่แซวกันสนัดไอจีไปเลยอธิพ่อแอบเซ็กซี่ได้เห็นกล้ามอกแวบๆหดูซุ่มม,ม,ม,มมุมมุมมุมเหมือนพี่แซมไม่ใสก่กางเกงเลยนะครับผมสุม่มๆเป็นต้นเรียกว่าแต่ละคอมเมนต์ฮาจริงๆและพี่แซมก็เข้าไปตอบทุกคอมเมนต์แบบฮาๆเช่นกัน